ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ Five Nights at Freddy's นะครับนี่ เมื่อวานผมได้ลงคลิป ภาค 3 ไปใช่ไหมครับ ก่อนนั้นก็มีคำหยาบมันน่ากลัวเนาะ แต่เนี้ย มันเล่นได้แค่2คืนครับ มันไม่ใช่ของแท้ครับ เห็นจะสังเกตว่าเวอร์ชัน1.13 ถ้าเวอร์ชัน1.11 เนี่ย เราจะเห็นป้าย is me ด้วยครับ เอ้ยไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า ก็ เกมนี้เกิดตั้งแต่ 2014 ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เราจะไม่รอช้า ผมเล่นผ่านใน2แล้วล่ะ มันตันที่ใน2เล่น โอเค คืนนี้ก็นั่งไปนะครับ แต่อย่าหาทำแบตหมดนะครับ ผมเคยสัญญาว่าจะมาทำแบตหมดให้ดูนะครับ โอเคครับ ได้เลยครับ ทำให้ดูว่าแบตหมดมันเป็นยังไง
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
เนี่ย แคมเนี้ยจะดูไม่ได้นะ ครับ ถ้าเกิดว่าเราโชคดีหรือ
I actually worked in that office before you.
โชคร้าย เนี่ยเราก็จะ สามารถเห็นได้
I finished
ถ้าเกิดตัวยืนมองหน้าเรา
up as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you
ก็ การแจ้งเตือนมันอะไร เนี่ย
there's nothing to worry about.
ไม่ต้องไปสนใจนะครับ
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
ก็จะสังเกต ว่ามันมีแก้วน้ำไม่รู้ใครมาทิ้งอ่ะ
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
น่าจะเด็กแหละ
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
สนุกมาก กับการกด เราจะเปิดปิดประตูเล่นนะครับ
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
เราก็จะเห็นว่า
The animatronic characters here
ยังไม่มี ตัวอะไรออกมา แต่ไอ เดี๋ยวไพเรตเนี่ยมันออก
do get a bit quirky at night, but do I blame them?
มาแน่นอน ครับ เปล่าผม
If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath,
แฟนเกมฟนัฟของแท้หรือเปล่า นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ ครับ
I'd probably be a bit irritable at night too.
ถ้าจะไม่ ผิดใน
So remember,
เกมไอ้เนี่ย มันจะมายืนในห้องน้ำ
these characters hold a special place in the hearts of children.
หญิง
We need to show them a little respect, right?
เฟรดดี้โรคจิต หรือโรคจิต
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
มันนี่หาย แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ครับ
They're left in some kind of free roaming mode at night.
พูดได้ ไหมโฟนกาย
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
มาลอง ทำให้แบตหมดกันถ้าใครยังไม่รู้นะครับ
They used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of 87. Yeah.
เขา
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe,
มาแล้ว ล่ะครับ นี่ยัง
you know?
เนี่ยครับมันก็จะมาทางนี้
Now, concerning your safety,
มันจะมี ป้ายอะไรบางอย่างนะครับ
the only
สวัสดีเฟรดดี้ ว่าไงเพื่อน เฮ้ย เกมบั๊ก ให้ตายเถอะไม่ได้ดูฉาก jump scare แบบดีๆอ่ะ เกมผมบั๊กนะครับ โอ้ทุกคนเกมบั๊กเนี่ยเฟดดี้ตาหลุดตายไหมเฟดดี้ jump scare เราไปตายเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่หรอกครับ อันนี้คือเอนโดที่มันนี่เฉย12 นาฬิกา จะสังเกตได้ว่าถ้า power เราหมดเราจะไม่สามารถบีบตรงนี้ได้ละ บีบได้ไหม พัดลมจะหยุดด้วยนะถ้าเราดูกล่อง รู้อะไรดีๆแล้ว ผมว่า ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าข้างนอกเนี่ย แผนที่ร้านข้างนอกเป็นยังไง ผมอยากรู้เหมือนกันนะถ้าเราถอดวิญญาณได้เราคงทำแล้วล่ะ แต่นี้ผมไม่ได้เล่นในคอมไง ปิดไฟไม่ได้ด้วยพัง คืนที่2เราจะได้พบเจอกับน้องสตรอเบอรี่ที่หมอแจ็คเรียกนะครับ นี่น้องคนนี้เรียกว่าบอนนี่แหละ เจ้ากระต่ายที่เคยร้องเพลงในภาควันเพ็ญหรือไงนี่แหละ เขาเป็นเอนโด รุ่น น่าจะพิเศษกว่าตัวอื่นหรือเปล่า แต่เฟดดี้กับบอนนี่ จะสังเกตใช่ไหมครับว่าเอนโดตรงนี้มันจะไม่มีหู แต่มอนนี่เนี่ยมีหูแสดงว่าเอนโดเนี่ย หูมันต้องยาวแน่นอนเลยเขาจะต้องเสริม เฟดดี้มีหูใช่ไหมแต่เอนโดเนี่ยไม่มี แล้วชุดมันก็มีหรือเปล่า อันนี้หมวกบอนนี่ ไหนเขาบอกว่าจะเจออะไรสปาร์กี้เดอะด็อกเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอหมวกเฟดดี้อ่ะ นี่ทีนี้ เขาบอกว่าต้องเล่นในโหมดอะไรนี่แหละครับผมก็ลืมแบบแบตเหลือ20แล้ว หมายถึงแบตในชีวิตจริงนะครับ โอเค ผมอยากรู้ว่ากล้องในเกมนี้หน้าตาเป็นยังไงผมคำถามเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็คือ เนี่ย เวที stage เนี่ยมันอยู่อีกมิติหนึ่ง เหมือนเกมที่สกอตคอตันเนี่ยเขาสร้างมาหรือเปล่าตี 3อะ เดี๋ยวมาเล่นกัน2 คืนนะครับ ใครอยากเห็น jump scare ของตัวอะไรก็บอกมานะครับ เฟรดดี้เนี่ยเราเห็นไปแล้วนะครับ ฟ็อกซี่มันจะมาคืน2ครับ ผมเคยเจอแล้ว วิ่งผ่านปุ้ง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 ผมก็ เหนื่อยเลยครับผม จำไว้นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่า เราเจอ แขกที่ไม่ได้รับเชิญมาประตูเราต้องทำแบบนี้ครับ ใส่เขานะครับ แต่เดี๋ยวผมมาเล่นภาค2ให้ดู เกมดีมากเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่า พลังงานในห้องเนี่ย เกี่ยวกับพลังงานตรงนี้เราด้วยเหรอ เราใช้พลังงานเปลืองมากเลยครับ แต่ถ้าคืน2ผมไม่ใช้เปลืองแบบนี้หรอก หรือเปล่านะ ก็มอนนี่เอาหน้ามาส่องอย่างนี้อยู่ครับ ก็คือมีอะไรไม่รู้มันร้องเพลงละครสัตว์ใส่ โอ้ ว่าไงชิก้า หาย โอ้โห มาตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอ นึกว่าจะไม่มี ไปยัง ยังไม่ไป อยากรู้เหมือนกัน ไปยัง ไปสักทีเถอะ ไปดูให้เลยเห็นไหมไงมึงก็ชนประตูเพื่อน ไปเถอะ เฮ้ย ยังไม่ไปจริงๆเหรอ ขอพักประตูก่อน เฮ้ย 6 โมงแล้วที ไอ้หมีนายโง่ นี่คือความหวังครับ โอเค กะไม่พักเล่นกับเด็กมั่งเลยเหรอ สเต็ปเดิมครับ คุณกายโทรทาง iPad หรือไง ถามก่อน
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two,
ผม เคยไปเล่นในเนี่ยแล้วครับ มันบั๊กครับ ตัวละครมอนนี่ยืน
I won't talk quite as long this time since
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันมีมอนนี่ทาง เนี้ยโอ้โห
Freddy and his friends
ตัวละครมันบั๊กครับ
more active as the week progresses.
แล้วมันมีมอนนี่2ตัวประเด็น ในเกมไอเนี่ยครับ Y8 ก็อย่าไปหาเล่นกันแล้วกัน
It might be a good idea to check those cameras while I talk. Make sure everyone's in their proper place.
กราฟิก ไม่สวยผมเล่นในคอมนะนั้น
Interestingly enough, Freddy himself doesn't
โอ้ยมอนนี่หยุดพังกล้องได้แล้วขอร้อง
very often. Freddy becomes a lot more active in the dark, though. So, hey, I guess that's More reason not to run out of power, right?
นั่นดิ นั่นดิ
I also want to emphasize the importance of using your door light. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
ผม อยากเห็นโมเดล บอนนี่ โมเดล บอนนี่อ่ะที่จริงอันนั้นอ่ะ
So if you can't find something
อันเนี้ย น่าจะเป็น
or someone on your cameras,
โมเดลแบบ ไอ้นี่เฉยๆอ่ะ ที่แบบมาฆ่าเราไม่ได้อ่ะ
the door light.
ผมว่า โมเดลจริงอ่ะ
You might only have a few seconds to react.
อยู่ทะลุกำแพงมา แน่นอน
Not that you would be in any danger, of course.
มันจะต้องเหมือนภาคนั้นแน่นอนเพราะคุณสกอตคอตันเขาถ้าแบบทำร้านใหญ่ๆมาอะไรแบบนั้นมันก็จะแบบ
I'm not implying that. Also, check on the pertinent pirate code from time to time.
ไม่ได้ เกินไป อันนี้ก็น่าจะกำแพงไม่มีล่ะผมว่า
Becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
ผมจะเจาะลึก เอ้ยผมยังไม่ค่อย
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
ฟ็อกซี่มันจะยังไง โฟนกาย เฮ้ย อยู่เป็นเพื่อนก่อน จะเล่นคืนนี้ให้ผ่าน แต่ต้องมองมันนานๆนะครับ มองนานๆ ไปแล้วไปได้แล้ว ต้องมองเขาไว้นานๆหน่อย ใช้ไปครึ่ง50แล้วครับ แบบ ถ้าใครอยากให้ผมลงคลิป Roblox ก็บอกมาได้นะครับ ช่องผมต้องการให้ผู้ติดตามครบ50ก็พอ มาสิฟ็อก ฟ็อกจุดจุดจุด ฮะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ โหอ้ายเกินไปเนาะ นั่นไง เห็นไหม ทุกคนจะเห็นว่ามันวาร์ปมาใช่ไหมนั่นแหละโมเดลครับ คลิป เฮ้ยทำไมมันปิดประตูไม่ได้งง ผมปล่อยให้มันนานเกินเหรอ โอ้ สาตีสี่แล้ว ไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่นใหม่ ไอ้คือดื้อไอ้หมีนิสัยเสีย นะครับ ผมว่าเอนโดตัวนี้น่าจะพัง ก็ขอปิดคลิปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดู chapter 2 เดี๋ยวผมจะลงนะครับ ผมรู้สึกไม่ไหวจริงๆ บ๊ายบายครับ